เอ่อก็ ขอให้อาแหม่มีสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็ขอให้ หาย อาการไออะไรก็หายไป <laughs> อาการแพ้ แล้วก็ เอ่อ ก็ มีความสุขกับลูกหลานอยู่ไปนานๆ อยู่กับพวกลูกๆไปนานๆ
รักแม่ รักลูกทุกคน ขอให้เจริญเจริญ
อ่ะ
ยัง
ยัง
ยังอีกเยอะ
หลายคน
ยังอีกหลายคนสาม แม่ว่าคอยทำไมเยอะอย่าง
แม่ว่ากี่คน
แม่เมื่อย
นี้วะ คุณแม่
แม่
แม่เมื่อยทำไมเยอะ
ปกติมากันสองคน
ทำไมเยอะ ไม่หมดสักที
นี่ยังมาไม่ครบ
ยังหลาน อ่ะอวยพรต่อ
ก็ แม่เป็นตัวอย่างของการเป็นแม่แล้วก็เป็นย่าเป็นยายที่ดีนะคะ คือทำทุกอย่าง ไม่ใช่แค่กับข้าว แต่ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อลูกเพื่อหลาน อยู่บ้านนี้ก็ขยันมากเป็นตัวอย่างของ คนที่ขยันสุดๆและ ทำให้สุขภาพเนี่ยดีด้วย
เฮ้ยอะไรร่วงอ่ะ
ก็ ก็ขอให้แม่มีความสุข
อ้าวไว้ข้างบนเลย
แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
ลูก